คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานนะครับ1ไร่ครึ่งนะครับเจ้าของรังวัดแบ่งแปลงขายนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะนะครับทางด้านทิศตะวันออกมีหน้ากว้างถึง 45 เมตรเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานนะครับ1ไร่ครึ่งนะครับเจ้าของรังวัดแบ่งแปลงขายนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะนะครับทางด้านทิศตะวันออกมีหน้ากว้างถึง 45 เมตรเลยนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับลักษณะของดินจะเป็นดินร่วนสีดำนะครับดินดีมากๆเลยนะฮะ รังวัดปักเสาคอนกรีตนะครับติดกับหลักเขตที่ดินหลักโฉนดนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ยาวตรงไปจนถึงเสาด้านหลังนะครับ57 เมตรนะครับตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะ ที่ทางเจ้าของนะครับได้แบ่งไว้นะครับถนนกว้าง 5 เมตรนะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์ปรากฏในโฉนดที่ดินชัดเจนนะครับถนนกว้าง 5 เมตรนะครับเป็นถนนดินอยู่นะครับลักษณะของที่ดิน จะเป็นที่นาเป็นนาน้ำฝนนะครับบ้านเราจะเรียกว่า นาโคกนะครับ ลักษณะของดินจะเป็นดินร่วนสีดำแบบนี้เลยนะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม สวยงามนะครับหน้ากว้างถึง 45 เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับสามารถเชื่อมออกไปยัง ฝั่งตรงกันข้ามกับโรงเรียน บ้านยะคาโนนแจงได้เลยนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณแค่500 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านนะครับมีพร้อมแล้วนะครับตรงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เลยนะครับเพื่อนบ้านก็จะ เป็นลักษณะของบ้านสวนนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนนะครับขุดสระเก็บน้ำเลี้ยงปลานะครับสบายๆส่วนบ้านหลังนี้ก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับปลูกมะพร้าวกล้วยน้ำว้านะครับฝรั่งแก้วมังกรนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ แล้วก็ขอบสระก็จะปลูกเป็นกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ปลูกเป็นดอกมะลินะครับเพื่อเก็บดอกขายนะครับ ลักษณะสำคัญของที่ดินแปลงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ใกล้กับตลาดใกล้ตัวอำเภอขามสะแกแสง ประมาณ5 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับใช้เวลาเดินทางไม่ถึง10 นาทีนะครับเข้าไปยังตลาดนะครับในตัวตลาดก็จะมี โลตัสนะครับมินิโลตัสโลตัสโกเฟสนะครับแล้วก็ ร้านค้าต่างๆนะครับสถานที่ราชการประจำอำเภอ อยู่ห่างจากนี้ไปนะครับไม่เกิน5 กิโลเมตรนะครับสำหรับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลขามสะแกแสงนะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ โรงเรียนมัธยมนะครับมัธยมประจำอำเภอ อยู่ห่างจากนี้ไป4 กิโลครึ่งนะครับ ส่วนในตัวหมู่บ้านนะครับก็จะมีพวกอนามัยนะครับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับในตัวหมู่บ้านนะครับแล้วก็จะมีโรงเรียนประถมนะครับโรงเรียน บ้านยะคาโนนแจงนะครับ สามารถ เชื่อมห่างจากแปลงที่ดินของเราไปแค่500 เมตรแค่นั้นเองนะครับ หลักเขตของเรานะครับจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปนี่ประมาณ50 เมตรนะครับสำหรับ ขอบเขตด้านท้ายนะครับสุดเขตแนวของเรา หน้ากว้าง45นะครับ ทิศเหนือจะมีความยาวนะครับ57 เมตรนะครับ นี่นะจากจุดนี้นะครับ หลักเขตสีแดงบริเวณนี้ไปจนถึง จุดเริ่มต้นของเรานะครับ หน้ากว้างอยู่ที่45 เมตรถนนค่อนข้างกว้างนะครับเจ้าของแบ่งให้ถึง5 เมตรเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดง รังวัด แบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่รังวัดจาก สำนักงานที่ดินนะครับได้มาทำการ รังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างรอรับโฉนดใบใหม่นะครับใบแบ่งแยกนะครับอีกประมาณ ไม่เกิน2 เดือนนะครับภายในเดือนพฤษภาคมได้นะครับ โฉนดจะได้ภายในเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนี้เจ้าของให้มาทำประกาศนะครับ เปิดจองนะครับเปิดจอง 5,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือนะครับนัดโอนภายในเดือนพฤษภาคมได้นะครับ ราคานะครับแปลงนี้1ไร่2งานนะครับเจ้าของขายแค่ 300,000 บาทนะครับขายยกแปลงนะครับราคานี้รวมโอนให้ด้วยเลยนะครับ จ่าย 300,000 บาทนะครับได้รับโฉนดใบใหม่เลยนะครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับรูปแปลงที่ดินค่อนข้างสวยนะครับดินดีมากๆเลยนะครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับก็จะสร้างความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำให้กับพื้นดินของเรา ตามภาพนี้เลยนะครับดูภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับที่ดินของเราอยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับบ้านโนนหญ้าคาหมู่ที่7นะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ48 กิโลเมตรนะครับห่างจาก อำเภอโนนสูง27 กิโลเมตรอำเภอโนนไทยก็27 กิโลเมตรนะครับเดินทางจากโนนสูงมาก็ได้นะครับหรือเดินทางจากอำเภอโนนไทยมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับระยะทางก็ พอๆกันนะครับใครที่มี ญาติพี่น้องนะครับหรือเป็นคนในพื้นที่นะครับต้องการที่ดินสำหรับเก็บไว้ทำบ้านสวนเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะครับก็เดินทางมาดูแปลงของเราได้นะครับแต่ละแปลงบริเวณนี้ หน้ากว้างๆทั้งนั้นเลยนะครับหน้ากว้างขั้นต่ำจะอยู่ที่45 เมตรนะครับ สำหรับแปลงติดกันนะครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่3นะครับก็จะมีหน้ากว้างถึง72 เมตรนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มๆของแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้หน้ากว้าง72แปลงถัดไปหน้ากว้างเป็น100เลยนะครับแล้วก็90 เมตรนะครับบริเวณนี้มีทั้งหมด9แปลงนะครับผมจะรีวิวทำคลิปมาทีละแปลงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบางครั้งการทำคลิป ยาวเกินไปนะครับก็อาจจะน่าเบื่อน่ารำคาญนะครับขออนุญาตนำเสนอเป็นแปลงเป็นคลิปๆไปนะครับเปิดจอง 5,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือนัดโอนนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนะครับใครที่อยากได้ที่ดินสวยๆนะครับติดหมู่บ้านติดชุมชนใกล้ตลาดใกล้ตัวอำเภอขามสะแกแสงมาดูแปลงของเราได้บริเวณนี้นะครับอยู่ที่อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ